สวัสดีค่ะ พบกับบ้านจิระนันท์จันทร์พาไปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พาชมวัดค่ะ วัดป่าสักวิปัสสนานะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ อันนี้เป็นซุ้มทางเข้าวัดนะคะ ดูบริเวณรอบๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ชื่อซุ้มป่าสักนะคะ ตรงนี้ก็เป็นป่าสักอะค่ะ เราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ นี่เป็นศาลาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เพื่อนมัสการด้วยค่ะ ชมลักษณะตัวอาคารนะคะ เป็นวัดที่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูภาพมุมไกลกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ภาพระยะไกล สวยไหมอะคะ เป็นศิลปะแบบชาวเหนือค่ะ พอเราเข้ามาข้างในบริเวณศาลานะคะ ก็มี พระพุทธรูปให้เรานมัสการค่ะ เป็นพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ ดูสงบร่มเย็นแล้วก็ศิลปะด้านในนี่สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราเข้ามาตอนเย็นแล้วนะคะ แสงสวยค่ะ แสงแบบยามเย็นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ดูเพดานนะคะ สวยมากค่ะ แกะสลักแล้วก็ลงสี แม้กระทั่งคานน่ะนะคะ สวยจริงๆค่ะ ดูค่ะ เสาลงพื้นสวยมากค่ะ เป็นงานที่ประณีตจริงๆนะคะ คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็มีวัดอะค่ะ แล้ววัดไทยที่คนไทยทำเนี่ยนะคะ สวยที่สุดแล้วล่ะค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวของป่าหิมพานต์นะคะ ไล่ขึ้นไปนะคะ สวยมาก ฝ้าเพดานเป็นไม้ค่ะ เข้ามาแล้วเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยสักนิดเดียว หอระฆังสวยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะคะ ที่วัดเลี้ยงไก่ค่ะ เราจะได้ยินเสียงไก่เป็นระยะระยะ และไก่บนนี้นะคะ สวยมาก ดูไม้นะคะ ไม้ที่ใช้ทำก่อสร้างอาคาร หาที่ไหนได้ สวยจริงๆค่ะ เข้ามาแล้วก็สงบร่มเย็นนะคะ น่ามาวิปัสสนา เดี๋ยวจะพาขึ้นหอระฆังกัน หลวงพ่อบอกว่าขึ้นไปตีระฆังได้ค่ะ มานั่งพักคลายร้อนได้นะคะ ที่หอระฆัง เดินขึ้นข้างบนตีระฆังเหนื่อยก็ลงมาพักข้างล่าง ไปทางขึ้น ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนี้ไปค่ะ แล้วก็ไปดูภาพมุมสูงกัน ตอนแรกคิดว่าเดินมาจะไม่เสียวนะคะ ขึ้นมาแล้วเสียวมากเลยค่ะ ดูบันไดค่ะ เสียวตก บันไดชันมากเลยค่ะ ตอนขึ้นนะขึ้นได้ เดี๋ยวดูตอนลงจะลงยังไง เป็นคนไม่ชอบที่สูงนะคะ พอขึ้นสูงมันจะเสียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบันไดที่มันโล่งๆอะค่ะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะคะ อันนี้ไม้ที่จะตีระฆังอะนะคะ ดูบรรยากาศที่ชั้นบนนี่นะคะ ดูนะคะ แวดล้อมไปด้วยป่าค่ะ วัดป่าสักวิปัสสนานี่อยู่บนพื้นที่สูงกว่าวัดมหาวันวิเวกที่เคยพาไปนะคะอันนั้นอยู่ติดริมห้วยก็จะเป็นที่ราบ เป็นเนินเตี้ยๆ แต่อันนี้อยู่บนภูสูงค่ะ ดูค่ะ เป็นป่าสักปนกับป่าไผ่อะนะคะ นี่ค่ะ ภาพมุมสูงของศาลาค่ะ สวยมากเลย หลวงพ่อใจดี หลวงพ่อเปิดไฟให้ด้วยค่ะเมื่อกี้ ศาลาสวยมากค่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งสวย เป็นศิลปะที่สลักสลาวมาก วิจิตรบรรจง คนไทยพุทธนะคะ ไปอยู่ที่ไหนก็มีวัด สร้างวัด และวัดที่ไหนก็ไม่สวยเท่าวัดไทยพุทธนะคะ ไม่ว่าศิลปะนั้นจะเป็นศิลปะของภาคไหน วัดก็จะวิจิตรบรรจงค่ะ ดูตอนลงนะคะ เสียวจริงๆค่ะ ถึงแม้จะมีราวบันไดอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับตัวบันได เราจะรู้สึกว่ามันโล่งอะค่ะ เวลาเดินมันชันมากตัวบันไดซ้อนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี แสงสวยมากค่ะ ที่นี่พอสักห้าโมงพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วค่ะ ก็คือเขารับเหลี่ยมเขานะคะ ก็จะมืดละ แสงสวยมาก ศาลานี้ก็สวยค่ะ ข้างในก็มีป้ายอีกค่ะ ป้ายเราก็แกะสลักด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นพื้นที่บริเวณรอบๆวัดนะคะ วัดก็สร้างอยู่บนเนินเขานะคะ ตรงนี้เป็นป่าไผ่ค่ะ ตรงด้านหน้าวัดที่เราเข้ามาเป็นป่าสัก ข้างในก็จะมีสักผสมกับไผ่เนี่ยแหละค่ะ ทั้งป่าสักและป่าไผ่รวมๆกันอยู่ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปให้นมัสการนะคะ วัดพุทธนะคะ ไปทางไหนก็ดูร่มเย็นร่มรื่น ดูค่ะ วัดที่อยู่กับป่านะคะ เข้ามาก็สงบเย็นค่ะ ยังไม่ต้องวิปัสสนาก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ ยิ่งวิปัสสนาด้วย คงบรรลุธรรมง่ายมากเลย นี่ค่ะ เจ้าของเสียงเพราะๆที่เราได้ยิน ที่ได้เลี้ยงไก่ค่ะ ไก่เยอะมาก เสียงดีด้วย เย็นแล้วขันแข่งกันใหญ่เลย อ่าอ่ามีตัวจี๊ดค่ะ มีตัวจี๊ด นี่ดูนะคะ ขึ้นคอน ขึ้นคอน แอบมองเราด้วย เห็นกันชัดๆ ใกล้ๆ อยากถ่ายมาหลายครั้งละ ครั้งนี้ได้มีโอกาสถ่ายอยู่รวมกันเยอะๆ เป็นเส้นทางผ่านนะคะ มองขึ้นมาแล้วเห็นเนิน ก็เลยอยากรู้ว่าขึ้นมาบนเนินแล้วเราจะเห็นอะไร ได้วิวนี้ค่ะ แต่ว่าแสงพระอาทิตย์น่ะอยู่ด้านขวาค่ะ ก็เลยทำให้ภูเขามืด ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหม แล้วก็เนี่ยค่ะ สันทราย ขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าได้ขึ้นไปยืนจะได้ภาพที่สวยกว่านี้ แต่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย สวยจริงค่ะ นี่ค่ะ ซูมเข้ามาให้ ดูค่ะ เวลาซูมมันมักจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยไม่อยากซูม อยากให้เห็นภาพชัดๆ ดูค่ะ เสียดายอะ ต้นไม้ตรงนี้บังอะค่ะ ไม่งั้นจะได้เห็นทิวเขาที่มันเรียงกันยาว ทอดยาวไปเลยอะค่ะ ดูนะคะ เส้นทางระหว่างที่เราเดินทางไปวัดป่าสักวิปัสสนาค่ะ ตรงนี้เป็นไร่ข้าวโพดค่ะ ข้างล่างที่เห็นนี่บ้านคนนะคะ หลังคาใบตองตึง ฝาไม้ไผ่ค่ะ ชอบหุบเขาข้างหน้านี่จริงๆนะคะ ดูต้นไม้ ภูเขาเป็นสัน ขยับอีกนิดเดี๋ยวจะได้แสงสวย ถ่ายย้อนแสงไปนะคะ ได้แสงสวยค่ะ แต่ว่าทิวเขาจะมืดซะหน่อย แต่แสงดีค่ะ ชอบแบบเนี้ย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ ลับเหลี่ยมเขาค่ะ ไม่ใช่ลับขอบฟ้า ถ้าอยู่บนพื้นที่ราบพระอาทิตย์ยังอยู่อีกนานค่ะ แต่ที่นี่เป็นภูเขานะคะ พอลับเหลี่ยมเขาแล้วก็มืดแล้วล่ะค่ะ